ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราแปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร <laughs> ก็ ผู้ใดเห็นธรรมก็คือธรรมะของพระเจ้านะเป็นคำสอนนะ คำสอนของท่านอย่างเงี้ยนะ ถ้าปฏิบัติจนแบบเข้าถึงแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าพระเจ้ามีจริงอย่างแน่นอนอย่างเงี้ยนะ ก็อย่างปัจจุบันเนี้ย หลายๆคนที่อยู่ต่างศาสนาเงี้ย หรือว่าไม่นับถือศาสนาก็จะคิดว่าแบบ อืม ทำไมคนถึงเชื่อว่ามีพระเจ้าอย่างเงี้ยนะทำไมคนถึงเชื่ออย่างนั้น ทั้งๆที่แบบ ไม่เคยเห็นอะไรประมาณเนี้ย แต่พอเราปฏิบัติธรรมใช่ไหมเราเจริญความเพียรเราต้องการพ้นทุกข์อย่างเงี้ย เราก็ทำตามคำสั่งสอนของท่านนั่นแหละ พอเราแบบฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยแล้วเราพ้นทุกข์อย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ไม่สงสัยเลยว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยบอกว่าพระอริยะขั้นต้นเนี่ยที่เข้าสู่พระโสดาบันแล้วเนี่ย นับถือพระเจ้า อันดับหนึ่ง <laughs> พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยนะอย่างอื่นเป็นรองนะอย่างอื่นเป็นรองนะเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงอย่างแน่นอนอย่างเงี้ยนะ เชื่อว่าพระธรรมคำสอนสามารถทำให้คนหลุดพ้นได้ แล้วก็เชื่อว่ามีพระอริยสงฆ์อยู่ในยุคของท่านอย่างแน่นอนอย่างเงี้ยนะ ก็จะเชื่ออยู่สามอย่างนะ ไม่ใช่ว่าเอาแต่พระพุทธพระธรรมไม่เอาพระสงฆ์อย่างเงี้ยนะพวกนี้ตัดขาดจากการเป็นพระโสดาบัน <laughs> ไม่มีทางบรรลุธรรมหรอกไงขนาดพระสงฆ์ยังไม่นับถืออย่างเงี้ยนะ ก็ ประมาณนี้แหละนะ แต่ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเนี่ยท่านแสดงไว้ใน พระวักกลิกนะ ถ้าผมพูดชื่อไม่ถูกขออภัยนะ ที่จะเอามีดโกนปาดคอตัวเองนั่นแหละนะ ก็บรรลุธรรมนะผู้เจ้าไปเทศแค่นี้นะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ก็ ตอนนั้นท่านหลงไหลในตัวผู้เจ้านะผู้เจ้าท่านรูปงามหลงไหลแบบ เหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์เงี้ย ไปไหนก็อยากตามไป <laughs> ไปนั่งชมท่านท่านก็แบบเออ หน้าตาดีจังเลยแบบมีลูกศิษย์เยอะจังเลยไงก็จะปรุงแต่งประมาณนี้แหละนะเหมือนใครที่ชอบไปดูดาราบ่อยๆชอบติดตามไอดอลบ่อยๆเงี้ยแค่ได้มองก็มีความสุขแล้วเงี้ย แต่นั้นเป็นแค่รูปภายนอกนะไม่ใช่เห็นธรรมนะเห็นแค่รูปภายนอกไงพระเจ้าก็เลยว่าเห็นธรรมของเราไหมก็คือคำสั่งสอนของเราเนี่ยแหละ คือถ้าเห็นธรรมแล้วก็จะต้องเห็นเราว่าเราคือตถาคต แบบนี้นะ โอเคเนาะ <laughs> อธิบายซะลึกเลยนะ ก็มีตัวอย่างให้ยกตัวอย่างได้นะครับก็ พูดพูดไปอย่างนั้นเลยนะไม่รู้เหมือนกันนะ สิ่งที่เราต้องรีบขวนขวายก่อนจากโลกนี้คืออะไรครับ ก็การเข้าถึงธรรมนั่นแหละนะการเข้าถึงธรรมถ้าเป็นหลักพุทธนะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของแบบ อ่าเรียกว่าสัมมาทิฏฐิก็ได้นะหรือว่าความเห็นผิดในทางในทางโลกเงี้ยนะ ก็ถ้าไปเชื่อในสิ่งอื่น แล้วก็ไปทำในสิ่งที่เป็นกิเลสตัณหาหรือว่าทำตามแบบ คนโลกโลกทั่วไปอย่างเงี้ยก็จะไม่ต่างกันนะครับเกิดมาแล้วก็ตุยไป เหมือนไม่มีค่าอะไรเลยเงี้ยเกิดแก่เจ็บตุยแล้วก็เห็น คนรอบๆตัวเราตุยกันไปหลายคนแล้วแบบ มีแค่นี้เองเหรอชีวิตอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เราจะทำอะไรดีอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้าเรามาในทางปฏิบัติธรรมมาเจอผู้เจ้ามาเจอคำสั่งสอนแล้วเราก็ปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์นั่นแหละบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะ ทุกดวงจิตในจักรวาลต้องเข้าถึงตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอเลี่ยนอยู่ดาวไหนก็ตามนะไม่มีใครบงการมนุษย์ไม่มีใครมาบงการเราเหมือนที่ พวกตื่นรู้มันว่ากันไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะ ทุกคนก็ต้อง เข้านิพพานทั้งหมดนะครับไม่มีใคร เหนือเหนือกว่ากันนะ <laughs> ประมาณนี้นะ ทำไมคนเราส่วนใหญ่ถึงพยายาม ทำให้ชีวิตของตัวเองไร้ความหมายครับ ทั้งที่เราตั้งเป้าหมายให้ตัวเองได้ครับ บางที ยังไงเดี๋ยวมันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันเราจะ เราจะไปคิดให้คนอื่นเหมือนเราไม่ได้นะครับ ไม่ได้หรอกร้อยคนพันคนก็พันอย่างนะ ยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ที่บอกว่าพยายามทำให้ชีวิตของตัวเองไร้ความหมายเนี่ย มันก็ถูกกัน <laughs> เอาจริงๆมันก็ถูกกันนะผมนี่ก็ไม่มีอะไรนะชีวิตผมแบบไม่วางแผนอนาคตเลยไม่มีความหมายอะไรเลยอยู่ไปวันๆมีอะไรทำก็ทำไปอย่างเงี้ยนะ ก็ผู้หญิงก็จะมองว่าแบบเป็นคนไม่มีอนาคตเออก็ไม่มีไงไม่มีอนาคตจะไปมีทำไมใช่ไหมอนาคตเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมาทำไมไม่อยู่กับปัจจุบัน <laughs> บางทีผู้หญิงในทางโลกก็งงพูดอะไรเนี่ย <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานะเรื่องธรรมดา แล้วแต่ว่าเราเข้าใจชีวิตมากแค่ไหนครับ ถ้าเป็นเป็นพระเป็นนักปฏิบัติธรรมก็จะเข้าใจชีวิตนะ เราเกิดมาเพื่อ นิพพานเท่านั้นนะ เพื่อพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏสงสารอย่างเงี้ยนะ ก็ตั้งเป้าหมายว่า ไม่เอาอะไรเลยนะเจริญสติอย่างเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ยทุกวินาทีอย่างเงี้ย ก็จะเป็นผลดีที่สุดแล้วนะครับที่เราเกิดมานะ ถ้าท่านแบบ ฟังธรรมอยู่เนี่ยท่านก็ต้องแบบเอาให้ตัวเองเข้าถึงธรรมนะฝึกให้ตัวเองเข้าถึงธรรม เนี่ยคือเป้าหมายของมนุษย์ที่ทุกคนจะต้องเดินทางไปนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะอยากไปเร็วไปช้าหรือไม่อยากไป ถ้าอยาก ทุกข์อยู่อยากเสพสุขอยาก ทุกข์แบบนี้อยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ แต่ผมมาไม่เอา <laughs> เบื่อมากเลยนะ ทุกวันนี้ก็เบื่อมากเลยนะ เห็นตัวคิดสั่งการและทำไงต่อครับ ก็เห็นมันเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปทำตามมันนะ ถ้ามันเป็นอกุศลมันจะทำให้เราผิดศีลไม่ต้องไปทำตามมันนะ เห็นมันเฉยๆนะ บางทีก็ก็คุยกับมันเลย เอ้ย เห็นแล้วจะมาบงการอะไรจะสั่งให้เราทำไม่ดีเหรออย่างเงี้ยนะ บางทีคุยกับมันก็ได้เหมือนกันนะ เออก็คือแบบ เอ่อเถียงมัน <laughs> เถียงมันเลยอย่างเงี้ยนะ ก็รู้ก็เห็นเหมือนกันนะครับ รู้เห็นเฉยๆนั่นแหละ เห็นความคิดเกิดขึ้นดับลง เห็นเสียงสั่งให้เราเกิดขึ้นแล้วก็ดับลงอ่ะ เราไม่ทำตามมันก็ เป็นการเห็นความปรุงแต่งของจิตนั่นแหละ ถูกนะครับ ยากนะ การได้ยินเสียงตัวเองสั่งแล้วแบบมีสติ หยุดหยุดแล้วฟังมันแล้วก็ไม่ทำตามมันเนี่ย มันมันยากขึ้นนะ เพราะว่ามันละเอียดขึ้นนะครับ ถ้าคนที่ไม่ฝึกกรรมฐานมาก่อน ไม่มีสมาธิมาก่อน ไม่เห็นตัวนี้นะ พอมันขึ้นมาปุ๊บก็พูดตามที่มันบอกเลยอย่างเงี้ยนะ ไม่พิจารณาก่อน ก็ประมาณนี้นะ